สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำ ยำวุ้นเส้นครับผมใส่กุ้งนะครับ ครับเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ครับอันดับแรกจะเป็นกุ้งครับผม ครับ กุ้งครับผม500 กรัมครับผม ครับ ต่อไปจะเป็นวุ้นเส้นครับผม80 กรัมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นขึ้นช่ายนะครับหั่นแล้วนะครับขึ้นช่าย ต่อไปก็จะเป็นต้นหอมครับผมหั่นแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นผักชีครับผมหั่นแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นน้ำกระเทียมดองครับผม1ถ้วยครับผม ครับเป็นน้ำปลานะครับ3ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปจะเป็นพริกจินดาครับผม15 เม็ดครับผม ต่อไปก็จะเป็น ผงชูรสครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปจะเป็นน้ำตาลครับผม2ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปจะเป็นมะนาวครับผม2ลูกนะครับ ต่อไปจะเป็นหอมครับ หอม3ลูกครับผมหอมหัวใหญ่นะครับ3ลูก ครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ครับอันดับแรกก็เอาพริกมาโขลกก่อนนะครับ ครับผม ไปโขลกกันนะครับ ครับก็ได้แล้วนะครับทำประมาณนี้พอดีนะครับ ครับก็ได้แล้วนะครับหั่นเสร็จแล้วนะครับ หอมมะนาวเข้ามาหั่นนะครับ ครับได้แล้วครับมะนาวหั่นแล้วนะครับ ครับน้ำก็เดือดแล้วนะครับต่อไปก็เอาวุ้นเส้นครับมาลวกก่อนนะครับ ลวกวุ้นเส้นก่อนนะครับ ครับสุกแล้วนะครับ ตักขึ้นเลยนะครับ ครับได้แล้วนะครับวุ้นเส้นลวกแล้วนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับต่อไปเราเอากุ้งนะครับลงลวกเลยนะครับ ใส่ไปหมดเลยนะครับ ลวกเสร็จแล้วนะครับผม ครับไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็เอาน้ำกระเทียมดองนะครับเทลงไปเลยนะครับ ต่อไปก็น้ำตาลครับผมเทลงไปเลยนะครับ ให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ ต่อไปก็ผงชูรสครับเทลงไปเลยครับ ละลายผงชูรสให้เข้ากันก่อนนะครับ ต่อไปก็พริกครับผมพริกที่โขลกไว้นะครับใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำปลาครับผมเทลงไปเลยนะครับ ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ครับต่อไปก็บีบน้ำมะนาวใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปก็หอมครับ หอมใหญ่ครับใส่ไปเลยนะครับ วุ้นเส้นครับผมใส่ไปเลยนะครับ คนครับ ผสมกันให้เข้ากันก่อนนะครับ ต่อไปก็ใส่กุ้งนะครับ เอากุ้งใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่ต้นหอมครับผม หั่นแล้วนะครับใส่ไปเลยนะครับ ผักชีครับผมใส่ไปเลยนะครับ ขึ้นช่ายครับผมใส่ไปเลยนะครับต้นขึ้นช่าย ผสมกันเลยนะครับ ยำวุ้นเส้นไก่กุ้งนะครับผม ครับ ทำอาหารเป็นอาหารว่างครับ งานเลี้ยงครับจัดในงานเลี้ยงฉลองครับผม ครับ ทานกินทานครอบครัวใหญ่เลยครับ ครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับขอบคุณครับ